ไอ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 ขอบตานี่ไปสักมาหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นเอง
สักสักอะไรครับผมผมเป็นเองครับทำไมอัศวินไงรู้จักหรือเปล่าฮารุอีแบบ
ไม่รู้จักครับพี่พี่รู้ว่าน้องรุ่นใหญ่ในภูเก็ตพี่ไม่กล้ามีอันนี้พี่พูดดีๆโอ้ยไม่ครับไม่ครับอันนี้พี่ถามดีๆใครจะไปสู้ขาใหญ่ได้เนาะขาใหญ่ภูเก็ตขอบตาดำ
ถูก หรือหรือว่าโคราชจะเอาได้ปะล่ะ อืม เอาเอาไอ้ฟันเหลือง
โอ้ขอโทษครับเดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นเว็บห้าด็อกเอาเงินมาให้พี่ชายพี่ชายรู้จักเว็บห้าด็อกไหมครับเนี่ย
รู้จักทำไมกูนี่แหละครับเจ้าของ
ฮะมึงเจ้าของเว็บห้าด็อกเหรอเนี่ย โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่มีเรื่องจะบอกทุกคนเว้ยคือพี่อ่ะมาเปิดคลิปที่หลังนะคือคลิปอ่ะพี่ได้อัดไว้ตอนก่อนที่จะไปอาบน้ำไอเวนเนี้ยใครไม่รู้เว้ยมาท้าพี่เดี่ยวแบบชีวิตจริงอ่ะแล้วแบบหน้าตาเหมือนเด็กเกรียนอ่ะทุกคนเคยเห็นหน้ามันไหมครับถ้าใครเห็นหน้ามันฝากทักไปหามันให้พี่หน่อยมึงเก่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ยตั้งแต่ผมเปิด Facebook มามีนะเว้ยแบบคนอัดคลิปมาแบบด่าผมก็มีคือพี่เปิดเฟซมาปุ๊บแล้วพี่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วไม่ได้ไปลงที่เด็กมันนะคือไปไปเจอมันอะเอามาลงที่มันแม่งก็แบบมันยิ่งแบบมาด่าเราอะแบบว่าเราไปโกงรหัสโกงรหัสใครมานะมิน
ของน้องมันอะ
เออที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะของน้องมันมาแล้วมาขอต่อยเดี่ยวกับผมไอ้เหี้ยทุกคนช่วยดูด้วยนะครับใครรู้จักมันนะเข้าใจไหมวัยรุ่นห้าด็อกทุกคนเป็นวัยรุ่นห้าด็อกอยู่แล้วโอเคพี่ฝากสารต่อด้วยไปรอดูในคลิปเลยละกันถ้าไม่เชื่อนี่พี่เพิ่งอ่านนะมา ทุกคนครับนี่นะครับที่ผมบอกคือหน้าตาของเด็กเกรียนนะครับคือมันจะมีมาแต่ละวันนะครับตั้งแต่มีปัญหารหัส Free Fire นะครับดูนะครับเฮ้ยไอมาลีรหัสอะไรเนี่ยรหัสน้องกูไปขายเหรออ๋อมันบอกว่าผมเกรียนรหัสน้องมันไปขายอยากให้กูเจอมันในชีวิตจริง ดูหน้าตามาที่มันส่งมานะ
รหัสน้องกูหรอฮะอีแหม่มโง่
โอ้โห
ฮัลโหลอีมาลีมึงเขียนรหัสน้องกูหรอฮะอีแหม่มโง่
โอ้โห
มึงเจอกูมึงเอากูเปล่าโอซีอ่ะไอ้ควายชีวิตจริงกับกูเปล่ามึงอ่ะ
อือหือ โอ้โห
ฮะมึงอยากเจอนัดตัวเจอตัวตัวกูเปล่าให้สัส
เย็ดแม่มีตัวตัวด้วยคือมันบอกมันท้าผมตัวตัวเว้ยดูสภาพตามันดิไอ้ขอบตามันเนี่ย มึงเล่นมาเปล่าเนี่ยไอ้ของฟังมาอีกทีดิ
น้องกูหรอฮะอีแหม่มโง่
โอ้โห
มึงเจอกูมึงเอากูเปล่าโอซีอ่ะไอ้ควายชีวิตจริงกับกูเปล่ามึงอ่ะ
นั่นน่ะ อือหือ
ฮะ
โอ้โห
มึงอยากเจอนัดตัวเจอตัวตัวกูเปล่าให้สัส
ไม่ครับพี่ไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวผมขอดูอีกคลิปของมันหน่อยแล้วกัน
ฮัลโหลอีมาลี ฮัลโหลไอ้มาลีเงียบทำไมอ่ะตอบกูดิแผ่วทำไมให้โง่
เอาก็ตอบน้องอยู่พี่ยังไม่ได้
ลูกอีแหม่มเงียบทำไมตอบกูดิตอบ
พี่ก็ตอบน้องอยู่นะตอบอยู่ครับตอบอยู่ครับใจเย็นครับเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ตอบตรงนี้แหละครับใจเย็นครับกำลังตอบไอ้ที่มันบอกว่าผมไปเกณฑ์รหัสน้องมันมาเว้ยมันโทรมาว่าผมไม่กล้าหรอกผมไม่กล้าเจอกันเด็กอ่ะคือมันจะเอาผมทุกอย่างเลยเว้ยรู้กลัวเอางี้ไม่ลำเจอคนดูกูไหมล่ะไอ้สัตว์มึงเอาบ้า โอ้โหโทรมาสี่สายแล้วอ่ะเหมือนมันจะเอาจริงกันเนี่ยคือไอคนที่ไปเอาไอดีมานี่คือน้องมึงเหรอกูขอโทษกูเดี๋ยวกูโทรให้ก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ยไอมาลีมึงกล้ารับสายกูเหรอฮะอีแหม่มฮะทำแล้วก็กล้ายอมรับดิโง่เฮ้ยไอมาลีมึงกล้ารับสายกูเหรอฮะอีแหม่มฮะ
เฮ้ย หน้าตามันเหมือนแบบ
ทำแล้วก็กล้ายอมรับดิโง่
เอ็มบัปเป้อะนักบอลเอ็มบัปเป้อะคนดูเดี๋ยวกูโทรไปนะถ้ามึงไม่รับนะไอ้สัตว์เจอกู
เฮ้ยไอมาลีมึงกล้ารับสายกูเหรอฮะอีแหม่มฮะ
ฮัลโหลมึงเก่านะ
ทำไมอ่ะมึงเอากูปะล่ะ
แล้วใครข้างหลังมึงอะมึงจะเอาด้วยคนไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าว ลาลาแล้วนะมึงอ่ะ
มึงเก่งมาจากไหนเนี่ยครับน้องพี่ถามก่อนพี่ไปเกณฑ์รหัสน้องน้องเองตอนไหน
ก็น้องผมทักเฟซมาบอก
บอกว่าอะไร
มึงอ่ะเกลียนรหัสน้องกู
คือมึงอยากได้รหัสเองหรือเปล่า
มึงมึงมึงเก่าอะไรฮะคือมึงเก่าใช่ไหมฮะลุยแหม่มฮะ
ไม่ได้เก่าครับคือพี่ถามเราว่าพี่ไปโกงรหัสรหัสน้องตอนไหนพี่ซื้อมาห้าพัน
อะไรครับรหัสน้องกูเติมเป็นล้านเป็นอะไรมึงให้ลุยแหม่มมึงอะไรคาร์บอน
แล้วขอบตาน้องนี่นอนบ้างไหมเนี่ย
แล้วเป็นไรอ่ะให้นมยาน
ใครนมยานครับ
ดูดิขี้อ้วน
เอางี้อันนี้พูดกับพี่เพราะๆได้ไหมครับน้องชายขอขอตบลูกตาทีนึงได้ไหมตาเป็นไรอ่ะ
ขอขอขอต่อยขอต่อยแบบที่หน้าทีนึงได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
ฟันก็เหลืองอะไรเลยแปรงบ้างไหมอ่ะตัวก็เหม็นอ่ะกลิ่นเหม็นทะลุจอ
อันนั้นกินตัวน้องเองหรือเปล่าครับน่ะ
อะไรครับผมอาบน้ำทุกวัน
แล้วคอน้องดำๆนี่น้องขัดไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับอันนี้คาร์บอนหรืออะไรครับเนี่ยดูดิฟิลเตอร์ป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหดูดิดูดิดูดิเต็มอ่ะคาร์บอนอ่ะ
ไอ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 ขอบตานี่ไปสักมาหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นเอง
สักสักอะไรครับผมผมเป็นเองครับทำไมอัศวินไงรู้จักหรือเปล่าฮะลุยแบบ
ไม่รู้จักครับพี่เอางี้ไหมถ้าผมให้รหัสน้องพี่น้องพี่คืนน่ะรหัส Free Fire เนี่ยมันไม่ถึงล้านอยู่แล้วน้องพี่มันโง่เข้าใจไหมที่มาขายผมอะ
เอาเอาด่าน้องกูได้อีแหม่มฮะ
หรือว่ามึงไปเรียกน้องมึงมาเดี่ยวหรือมึงจะเดี่ยวกูไหมล่ะมึงเอาไหม
เอาปะล่ะ
มึงเอาไหม
ที่ไหนอะ
มึงเอาไหมล่ะกูถามอะ
เอาดิมาดิ
บ้านอยู่ไหนวะขอที่อยู่บ้านดิ
แถวเซ็นทรัลก็ได้นะหลังเซเว่นปิดก็ได้
มึงเก่งนะฮะ
อืมต้องเก่งไงเป็นไรให้นมยานฟันก็เหลือง
โคตรรำคาญมากเลย
เขี้ยวลูกเขี้ยวหมา
เฮ้ยเฮ้ยใครพูดอ่ะรำคาญอ่ะ
อะไรใครพูดรำคาญครับ
เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ
อ้าวอ้าวแหม่มอย่าละเลินอย่าละเลินอ้าวอ่าได้แหม่มนะเสียงเมียอะไรครับน้อง
เสียงเมียเหรอ เสียงเมียเหรอ เอางี้พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมคุยกับพี่ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้รหัสคืนแต่ข้อแม้พี่ขออย่างหนึ่ง
อืมว่าไงน้อง
ต้องใช้เต้นให้พี่ดูสักเพลงได้ไหม
ไอ้แหม่มอย่าอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งไม่ตลก
พี่รู้ว่าน้องอะรุ่นใหญ่ในภูเก็ตพี่ไม่กล้ามีอันนี้พี่พูดดีๆ
ถูก หรือหรือว่าโคราชจะเอาด้วยปะล่ะ
โอ้ยไม่ครับไม่ครับอันนี้พี่ถามดีๆใครจะไปสู้ขาใหญ่ได้เนาะขาใหญ่ภูเก็ตขอบตาดำ
อืม เอาเอาไอ้ฟันเหลือง
โอ้ขอโทษครับเดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นเว็บห้าด็อกเอาเงินมาให้พี่ชายพี่ชายรู้จักเว็บห้าด็อกไหมครับเนี่ย
รู้จักทำไมกูนี่แหละครับเจ้าของ
ฮะมึงเจ้าของเว็บห้าด็อกเหรอเนี่ย
เออทำไม
แล้วเล่นได้เงินจริงไหมเนี่ย
ได้เงินจริงครับ
จริงเหรอเนี่ยขายเก่งนะเนี่ยเข้าหรือเปล่าร้าน
อืมอ้าวใช่เหรอครับรหัสน้องผมเติมเป็นล้าน
ร้านไหนครับร้านค้าหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวอ้าวไอ้หนวดขี้โง่
เอางี้พี่ชายเต้นให้ผมดูเพลงหนึ่งแล้วผมว่าจะให้อะไร
ขอรหัสคืนก่อนครับ
ได้คืนอยู่แล้วครับผมไม่โกหกหรอก
ต้องให้คืนก่อนครับไม่เอาไม่เอา
แล้วมึงเก่งมากนะวะไอ้ซัดจะเอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะ เอามาดิเอาปะล่ะที่ไหนอะที่ไหนอะ
ฮะมึงมองกูดูสตาร์กูดิ มึงจะเอาไหม
เอาดิมาดิ
เก่งจริงเนาะไอ้เหี้ยเห็นส่งแชทมาแต่ละอันเหมือนมึงเหมือนมึงเก่งตัวเท่าลูกหมานี่เหี้ยดูจากทรง
อะไรอ้าวอ้าวเชี่ยวอ้วน
ไหนดูตัวมึงนี่มึงจะเดี่ยวกูอะชีวิตจริงอะไหนดิ
ทำไม ไปดิ
มีแรงก็เปล่ากูให้ก่อนเลยสองหมัดไม่ไม่ใช่ต่อยแบบอย่างนี้นะ
ไอ้มาลี อะไรครับน้องพี่ไต่อย่างนี้ครับเนี่ยฮุกซ้ายเข้าที่หน้าแล้วให้ทำการแตกรู้จักครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฟันนี่เดี๋ยวพี่ขัดให้หายเหลืองเองของน้องอะ
ไม่เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยฟันเนี่ยที่ลองฟันเนี่ยเห็นปะแบบเหลืองเตอร์อะลองยิ้มดูมาดิลองยิ้มดิ
ได้ได้ครับ
โอ้โหดูดิยังเหลืองอ่ะดูดิโอ้โห กลิ่นปูนเต็มปาก
ผมยังไม่ได้อาบน้ำครับพี่เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วสรุป
โคตรสกปรกอ่ะ
อยากเอารหัสคืนไหมถ้าอยากเอารหัสคืนเอางี้พี่ชายเต้นให้ผมดูสักสามสิบวิปุ๊บผมให้รหัสคืนเลย
ต้องให้ให้มัน เอาน้องอย่าทะลึ่งดิ
ไอ้ไอ้เนี่ยเพลงไอ้เนี่ยเห็นตาวันช่องแชร์
เอาเอาน้องเอาเอาตลกเหรอ
ได้ไหมครับพี่พี่ชายเต้นให้พี่ผมดูหน่อยได้ไหมครับเห็นตาวันช่องแชร์
แมวครับน้องนั่นอะเลือดออกที่ปากดูดิเลือดออกที่ปากอะ
เออว่ะพี่ชายทำอะไรผมอะ
หาที่สังเกตไงน้อง
อาคีอะไรนะครับพี่
หาที่สังเกตไงมองตามมึงเลือดออกแล้วที่ปากโง่ไง
เลือดออกจริงพี่เลือดออกจริง
พี่แนะนำให้แหม่มช่วยน้องเลย
พี่ต่อยผมออกทะลุจอเลยเหรอ
พี่ไม่อยากจะพูดหรอกพี่นักเลงเก่าน้องเลยเบื่อ
โอ้ยดมกลิ่นเลือดโคตรเหม็นเลยว่ะพี่พี่เต้นให้ผมดูได้ไหมผมให้รหัสคืนเลย
แล้วนี่คือผมต้องเต้นเหรอ
ใช่ครับผม
อย่าทะลึ่งดิน้องเองเต้นให้พี่ดูดิเดี๋ยวพี่เต้นตาม
ได้ครับ
เต้นดิ ของพี่ก็เต้นได้ท่าอะไรอะท่าปัญญาอ่อนของเองอะ
เอออ๋อพี่เต้นให้ผมดูได้ไหมครับ
เนี่ยแบบเนี้ย
เอ๊ะเฮ้เฮ้
อะไรของเองนะน้องเองเป็นไรอะพี่ไม่เต้นให้เองดูทำไม
ได้ไหมครับพี่ชายถือว่าผมขอ
เองต้องให้รหัสพี่ก่อนน้อง
ฟังกูนะไปเอากับแม่มึงอะ
เอาเอาเอาได้เอาเอาเอาลุยแมม
ลุยกัน รู้หัวโลก
เอาเอาได้ได้อีแมมนะ
กูไม่ให้หรอกรหัสรหัสน้องมึงอะซื้อมาห้าพันเนี่ยกูเอาไปขายหมื่นสองหมื่นดีกว่า
แล้วเจอกัน เอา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  เอา เอาเอา
ดีกว่าไปเอาเฮียอะไรมึงจะเอากูไหมเฮียมึงจะเอาไหมกูยอมมึงเรียกมึงพี่บ่อยแล้วนะมึงจะเอากูไหมล่ะไอ้สัตว์มึงจะเอาไหมกูถามอ่ะมึงเอาไหมล่ะน้องมึงก็โง่เหมือนมึงไง
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาเอา
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะน้องมึงมันก็โง่เหมือนมึงบอย
อ่า เจอสอนอรู้เปล่าเจอสอนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปหามึงภูเก็ตด้วยไอ้สัตว์มึงระวังตัวไว้
มาดิ
เฮีย ได้เริ่มนับวันเริ่มมีแต่เด็กเกรียนเหมือนกูกลัวมึงอ่ะในโลก
เออกลัวมึงอ่ะไอ้อ้วน
เฮ้ยมันเหมือนมันมันเหมือนมันเหมือนมันจะเอากับผมนะไอเด็กเฮียเนี้ยหน้าตาแม่งแบบขอบตาโคตรดำอ่ะทุกคนเห็นไหมเออผมบอกเลยนะอยากได้รหัสน้องมึงคืนไปเล่นห้าด็อก นะเดี๋ยวให้มันไปส่งเงินเอาเองละกัน โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมไปหาแม่งที่ภูเก็ตอ่ะเอ้ยแม่งพิมพ์มาเอ้าไอมารีเอารหัสน้องกูคืนมาถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะอยากให้ทำอีกนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวลงไว้ให้ดูเลยวันเสาร์ไม่ตอบมันแล้วแม่งเด็กเกรียนในเฮียเนี้ยกลับไปหาแม่งจริงเลยไหมล่ะภูเก็ตเองแค่ปากซอยบินไปแป๊บเดียวโอ้ เล่นกับตีนกูนี่อุ้ยอู้อู้ อู้อู้อู้พิมพ์เยอะเกินโอเคไปแล้วผมไปตอบแม่งแล้วไอ้เหี้ยเจอกันเดี๋ยวผมไปหาแม่งชีวิตจริงเลยไหมล่ะเอาไหมเดี๋ยวคลิปนี้คนกดถูกใจครบหมื่นไลค์นะกูจะไปกระทืบแม่งถึงที่แน่สัตว์ภัยสังคมมึงเปล่าเนี่ยไปแล้วครับทุกคนเจอกันนะ